คนทาวาสนะฮะนี่นะ
หลวงพ่ออะไรนะครับ
หลวงพ่อปาน
หลวงพ่อปานวัด
ในสมัยรัชกาลที่ 5เนี่ยครับปกติเขี้ยวเสือเนี่ยจะตัน
เนี่ย ครับ
อันนี้เขี้ยวเสือจะกลวงโปร่งเข้าไปตั้งแต่โคนยันปลายนะฮะโปร่งเข้าไปแล้วนี่เขาเรียกของทนสิทธิ์
ครับ
อันนี้ของแท้นะอันนี้2 ล้านกว่าบาท
อันนี้2 ล้านบาทเหรอ
2 ล้านบาท
ตั้งเป้ายิงตั้งเป้ายิงไหม
มา
<laughs> ดูดิ
ได้เลยดินี่ได้เดี๋ยวผมตั้งให้
ดูดิว่าเหนียวไหม
เอาลองดู
<laughs> อย่าเลยดีกว่าอย่าเลยดีกว่า
อันนี้ผมใช้ที่คออยู่
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเป็นการทดลองกันนะครับผมมีความเชื่อแล้วก็เคยเห็นคลิปใน YouTube อยู่ 2-3 คลิปนะครับที่เขาเอาเขี้ยวหมูตันเนี่ยมาวางไว้ในป่า แล้วเอาปืนยิงแล้วปืนไม่ลั่นจริงๆ
ครับ
คือเขาทำแบบให้ดูเลยว่าไม่มีการตัดต่อแกะลูกปืนออกมาจากกล่อง
ฮะ
แรนดอมลูกปืนใส่เข้าไปแล้วยิงโชว์เลย แต่ถ้าเกิดหันปืนไปที่อื่นยิงแล้วแตก
ยิงแตก
นะครับผมก็เพราะว่างั้นเอาอันนี้ก็แล้วกัน
ผมบอกแล้วในคลิปที่ผมเห็นเขาขายของนะ
ครับ
พวกมิจฉาชีพขายนี่นะเหล็กลงเหล็กไหลมาอุ้ยเหล็กไหลแท้นี่ยิงเข้ายิงออกเป็น10 ล้านเนี่ยผมก็มีเหล็กเหมือนกันมีเหล็กไหลมาให้ลองเหมือนกัน
เอาพวกนี้เลย
เหล็กไหลก็มีเหล็กไหลก็มี3 ชิ้น
อย่าลองไปแพง
ก็
ซื้อขายกันไหมพวกนี้
คือราคาอยู่ที่ปาก
ครับ
ให้ฟรียังได้
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมฮะเราไม่ได้ราคาอุปโลกกันอยู่แล้วเพราะว่าพวกนี้แต่บางทีพวกมิจฉาชีพจะตั้งเป็นกระบวนตั้งเป็นแก๊งเลยนะเฮ้ยชิ้นนี้ล้านหนึ่ง2 ล้านปะทะกันยิงไม่ออกเหล็กไหลก็คือแร่ชนิดหนึ่งเหมือนกันซึ่งมีความทนสิทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้นั้นก็อยู่ที่เจ้าของคนที่เก็บปฏิบัติตัวยังไงแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดไปผิดลูกผิดเมียเขาแล้วไปทำด่าพ่อล่อแม่เขาของพวกนี้ก็ไม่คุ้มครองตัวเราอยู่แล้วใช่ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณไหมขอบคุณมากสำหรับข้อมูลไง
อ่ะ เอาเรามาลองมาตัวนี้กันเลย
งั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอา2ตัวนี้ลอง
เชิญครับ
นะลอง2ตัวนี้ลองดูนะว่ามีอันไหนไหมที่จะแบบศักดิ์สิทธิ์จริงหรือว่าจะกระจุยทั้งคู่นะครับผมอันนี้ดีกว่าเพื่อแบบอ๋อนี่น้องสาวอยู่ที่ range พอดีเป็นการยิงแบบยิ่งแฟร์เข้าใหญ่เพราะว่าพี่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยเดี๋ยวเราให้น้องน้ำอิงเป็นคนช่วย test ดีไหม
ค่ะ
ก็น้ำอิงคือเต็มที่เลยเล็งทั้งคู่ให้ตรงๆแล้วก็เหนียวเลยครับดูได้ว่าอันไหนศักดิ์สิทธิ์ไหม
เลงอะไรนะ
เนี่ยครับเล็งเขี้ยวหมูตัน
เมื่อกี้ได้ยินว่าเลง อะไรคุ้ยคุ้ยอะไร
เล็งทั้งคู่
อ๋อ
เล็งทั้งคู่ไม่ได้เล็งโอ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาจัดเป้ากันก่อนเลย นี่ก็เป็นการเสมือนว่ามีคนซื้อไปแล้วก็เอาไปห้อยคอจริงนะครับเห็นไหมครับ เรามีปากกาไหมครับเราจะตั้งชื่อเป้านี้ว่าพี่ตู่ พี่ตุ๊ตู่
อ๋อตุ๊ตู่
ส่วนคนนี้เราจะตั้งชื่อว่าพี่ป้อม
โอ้โห
นะครับผม
โอ้โหพี่
ยิงของนี่ เขาว่ายิงป้ายดีกว่า
มันโอเคไหมตรงอย่างห่างขนาดนี้โอเคไหมอิง
ห่างขนาดเนี้ย
ทางห่างไม่ใช่ทาง
อ๋อได้ยินว่าทาง
โอ้ยเราเนี่ย หาเรื่องนะเนี่ย โอเคครับเราก็อยากจะมาลองพิสูจน์กันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันมีจริงหรือเปล่านะครับ หลังจากนี้จะเป็นลองเทคจะไม่มีการตัดต่ออะไรใดทั้งสิ้นนะครับผมเซตเป้าไว้2ตัวอ่ะอันนี้เราใช้กล้องตัวนี้เป็นตัวหลักเลยนะครับก็มีซ้ายกับขวานะครับซ้ายกับขวาเราไม่รู้นะครับว่าอันไหนของจริงของปลอม